Good day, everyone. Welcome to Saint Joseph C. Phetchabun School, a place that filled with obsession and exciting.
尊敬的各位校长、各位家长、各位老师，大家好！欢迎各位家长来到圣约瑟夫ศรีเพชรบูรณ์学校。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ โรงเรียนที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นค่ะ
โรงเรียนของเราได้ทำการเรียนการสอนห้องเรียน เอส อี พี ไอ อี พี และสสวท ค่ะ
เราไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนกันค่ะ ในช่วงเช้าก่อนเข้าแถว นักเรียนพบคุณครู เพื่อทำการท่องคำศัพท์ study หรืออ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนยังมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมโฮมรูมเพื่อส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล มีบรรยากาศเสมือนบ้าน ที่มีนักเรียนกับครูประจำชั้นเปรียบเสมือนบิดามารดา ที่มีสมาชิกในครอบครัวเดียวกันค่ะ
มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน และให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสพบปะกับครูที่ปรึกษา และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำไปสู่ความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ นอกจากเราจะมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแล้ว เรายังมีอาคารสถานที่ห้องเรียนห้องประกอบการที่เพียงพอและพร้อมใช้งานค่ะ
ห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ห้องดนตรีค่ะ
ทีเลลาท่อนแรกครับพร้อมนับหนึ่งท่อนแรกนะครับ ย้อนต้นเลยท่อนหนึ่งและท่อนสองนะครับ one two three four.
ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ดึงดึงนี้ขึ้นมา ไม่ต้องยันแล้ว
ห้องสำหรับเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
ก้าวเท้าขวาลงแถวหน้านั่ง นั่งบนส้นเท้า
จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการดำรงชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านการเรียน สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง แปด กลุ่มสาระค่ะ
ฝึกทักษะภาษาอังกฤษ ฟังพูดอ่านและเขียนกับครูชาวต่างชาติ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการใช้ภาษาอังกฤษ และเพิ่มเติมภาษาที่ สาม ให้กับนักเรียนตามความสนใจ เช่น ภาษาจีนค่ะ
叫萨丽莎比迪วิทยากุล今年我十四岁了，我在初中三年级班的学生，我在圣约瑟夫เพชรบูรณ์学校。
大家好，我叫ธนภัทรแซ่ม้า今年我十五岁了，我是初中三年级班的学生，我在圣约瑟夫เพชรบูรณ์学校。
เพราะโรงเรียนนี้มีการดูแลระบบสุขอนามัยที่ดีค่ะ
เพราะว่ามีระบบช่วยเหลือนักเรียนที่ดีมากครับ
หนูจะเรียนต่อถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเพราะหนูอยากเข้ามหาวิทยาลัยที่ใช่คณะที่ชอบค่ะ
หนูจะศึกษาต่อถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ เพราะว่าหนูหวังว่าหนูอยากเป็นจิตรกร หวังว่าจะได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ชอบค่ะ
หนูเชื่อมั่นว่าโรงเรียนนี้จะสามารถทำให้ความฝันหนูเป็นจริงได้ค่ะ หนูเชื่อมั่นว่าโรงเรียนนี้จะผลิตนักศึกษาและนักเรียนที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ
โรงเรียนจะคัดกรองนักเรียน และจะแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้ทันท่วงทีค่ะ
คุณครูช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลและปรึกษาคุณครูได้ทุกเรื่อง โรงเรียนมีการช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล เช่น กิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนลิศลาเกตแก้วนะคะ เป็นผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ สำหรับคุณแม่แล้วคุณแม่รู้สึกว่าโรงเรียนเซนต์โยเซฟเนี่ย ตอบโจทย์แล้วก็ให้ความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคนที่ที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนะคะ ถ้าจะสังเกตได้ก็ตั้งแต่ที่ ผู้ปกครองขับรถมาส่งนักเรียนที่ที่หน้าโรงเรียน ก็จะมีครูเวรประจำแต่ละจุดตรงประตูทั้งสองฝั่ง ที่จอดรถหรือแม้แต่อาคารเวลาที่ นักเรียนเดินเข้าไปในโรงเรียนผ่านรั้วประตูโรงเรียนไปก็จะมีครูประจำชั้นครูประจำเวรที่อยู่ตรงหน้าประตูโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าแถว ก็จะมีครูประจำแต่ละจุดต่างๆเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่า ลูกเราเนี่ยได้รับความปลอดภัยที่ที่ดีมากๆเลยแล้วด้วยความที่คุณแม่เคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนมาก่อนเนี่ยคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าคุณแม่ สบายใจที่จะให้ลูกๆเราเนี่ย เข้าเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ ครูประจำแต่ละวิชาหรือครูประจำชั้นก็ตามนะคะเวลาที่นักเรียนมีปัญหาหรือว่ามีมีเหตุด่วนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเขาก็จะรีบแจ้งผ่านทางไลน์ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณแม่รู้สึกว่า มันดีมากๆแล้วก็ ให้ความสบายใจกับคุณแม่ได้เพราะด้วยความที่คุณแม่บ้านอยู่ไกลคุณแม่ต้องขับรถไปส่งนักเรียนตอนเช้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะทำทำทำได้มาตรฐานมากๆที่ที่จะให้ความสบายใจแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับเด็กๆได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ เย้